เคยเป็นกันไหมครับไอ้ความรู้สึกที่ว่า สักวันหนึ่งนะ ตัวเลขบนกระดาษใบเล็ก ๆ ในมือเนี่ย จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกความจริงที่อยู่เบื้องหลังความฝันนั้นกันครับ กับเรื่องราวของสลากกินแบ่งรัฐบาล เชื่อเลยว่าหลายคนต้องเคยคิดเล่น ๆ แน่นอน ว่า เฮ้ย ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาจะทำอะไรดีนะ ซื้อบ้านหลังใหม่ ไปเที่ยวรอบโลกเลยไหม หรือแบบลาออกจากงานไปเลยดีกว่า แค่คิดก็มันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เออ ไอความฝันพวกนี้แหละที่เป็นแรงผลักดันชั้นดีเลย ทุกวันที่ หนึ่ง กับ สิบหก ของเดือน และนี่คือตัวเลขมหัศจรรย์ที่ว่านั่นครับ หก ล้านบาท โอ้โห เงินจำนวนนี้แหละครับ ที่ทำให้เราหลายคนยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อสิ่งที่เรียกว่าความหวังกันทุกงวดเลย แต่เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังความหวังเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอาละครับ พักเรื่องความฝันมันหวานไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะ แล้วมาลองสวมบทเป็นนักคณิตศาสตร์กันดูบ้างดีกว่า มาดูกันครับว่าไอ้ตัวเลขจริง ๆ ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันกำลังจะบอกอะไรกับเรา คือวิธีคิดเนี่ยมันตรงไปตรงมามากๆเลยนะครับ สลากเนี่ยมันมีเลข หก หลักใช่ไหมครับ แล้วแต่ละหลักเนี่ยก็เป็นไปได้ตั้งแต่เลข ศูนย์ ไปจนถึง เก้า ก็คือ สิบ ตัว พอเราเอามาคำนวณความเป็นไปได้ทั้งหมด มันก็จะออกมาเป็น หนึ่ง ล้านรูปแบบพอดีเป๊ะๆเลยครับ และนี่แหละครับคือตัวเลขที่สำคัญที่สุด ความหมายก็คือ โอกาสที่สลากในมือเราเนี่ยจะตรงกับรางวัลที่ หนึ่ง เป๊ะๆมันมีแค่ หนึ่ง ในล้านเท่านั้นเองครับ แล้วถ้าเราลองแปลงไอ้คำว่า หนึ่ง ในล้านให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ภาพมันจะชัดแบบชัดจนน่าตกใจเลยครับ มันคือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้โห น้อยมากครับ น้อยจนแทบจะไม่มีตัวตนเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งในล้านเนี่ย ถามจริง ๆ มันยากแค่ไหนกันแน่ บางทีสมองเรามันนึกภาพไม่ออกเนาะ งั้นเรามาลองเปรียบเทียบกับอะไรที่มันเห็นภาพง่ายๆกันดีกว่าครับ ภาพแรกเลยนะ ลองจินตนาการถึงสนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่แบบคนเต็มความจุเลยนะครับ นั่นก็ประมาณ ห้าหมื่น คน ทีนี้ถ้าเราอยากได้คน หนึ่ง ล้านคน เราต้องเอาคนจากสนามราชมังแบบเนี้ยมารวมกันถึง ยี่สิบ สนามเลยนะ แล้วภารกิจก็คือ ในฝูงชนมหาศาล หนึ่ง ล้านคนเนี่ยมีแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่ถือสลากใบที่ถูกรางวัล แล้วเราต้องเดินดุ่มๆเข้าไปชี้ตัวให้ถูกเป๊ะๆในครั้งเดียว นั่นแหละครับ ความยากระดับ หนึ่ง ในล้าน โอเค ถ้าภาพสนามกีฬามันยังดูใหญ่ไปหน่อย งั้นลองมาดูอะไรที่มันใกล้ตัวกว่านี้ดีกว่า ข้าวสารครับ รู้ไหมครับว่าข้าวสาร หนึ่ง ล้านเม็ดเนี่ย มันจะหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม ก็คือข้าวสารกระสอบใหญ่นั่นแหละครับ ภารกิจใหม่แล้วในข้าวสารกระสอบนั้นมีข้าวอยู่แค่เม็ดเดียว เท่านั้นที่ถูกทาสีแดงเอาไว้ แล้วเราต้องเอามือล้วงลงไป แล้วหยิบให้ได้ไอ้เม็ดสีแดงนั่นพอดีในครั้งเดียว แค่คิดตามก็รู้สึกแล้วใช่ไหมครับว่าโหมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ เอาละครับ และนี่คือภาพเปรียบเทียบสุดท้ายแล้ว ซึ่งอันนี้น่าจะทำให้เราเห็นภาพชัดที่สุดละ เพราะเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยกันดีเลย ก็คือการโยนเหรียญทายหัวก้อยธรรมดาธรรมดานี่แหละ แล้วเลข ยี่สิบ นี่คืออะไร ไม่ใช่เงินรางวัลนะ แต่มันคือจำนวนครั้งที่เราต้องทายผลโยนเหรียญให้ถูก แบบติดต่อกันครับ ใช่แล้วครับ โอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันเทียบเท่ากับการที่เราต้องทายหัวก้อยให้ถูกเป๊ะๆยี่สิบ ครั้งรวด โดยที่ห้ามผิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว โห แค่ทายให้ถูกสัก ห้าหก ครั้งติดกันนี่ยังยากเลยใช่ไหมครับ แต่นี่ ยี่สิบ ครั้งนะ พอเห็นภาพความน่าจะเป็นกันแล้ว ทีนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองกันบ้างดีกว่า มาดูในมุมของการเงินกัน ว่าไอ้สลากที่เราซื้อกันใบละ แปดสิบ บาทเนี่ย ถ้าคิดตามหลักคณิตศาสตร์จริง ๆ แล้ว มูลค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ คือในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะมีคำว่ามูลค่าคาดหวังอยู่ครับ อธิบายง่ายๆเลยนะ มันคือการเอาเงินรางวัลมาตั้ง แล้วก็คูณกับโอกาสที่เราจะชนะ เพื่อหามูลค่าจริง ๆ ของโอกาสที่เราจ่ายเงินซื้อมานั่นแหละครับ และนี่คือผลลัพธ์ที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆครับ พอเราลองคำนวณมูลค่าคาดหวังของรางวัลที่หนึ่งนะ โดยเอาเงินรางวัล หก ล้านบาทมาคูณกับโอกาส หนึ่ง ในล้าน สิ่งที่ได้คือมูลค่าที่แท้จริงของความหวังนั้นอยู่ที่ หก บาทเท่านั้นเองครับ ในขณะที่เราจ่ายไป แปดสิบ บาทนะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุกครั้งที่เราซื้อสลากหนึ่งใบเพื่อลุ้นรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เรากำลังจ่ายเงินที่แพงกว่ามูลค่าจริง ๆ ของมัน มากกว่า สิบสาม เท่าตัวเลยทีเดียว พอมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า อ้าว แล้วทำไมเรายังซื้อกันอยู่อีกล่ะ ก็นั่นแหละครับ เพราะเรื่องนี้มันมีสองมุมมองเสมอ ระหว่างโลกของคณิตศาสตร์ กับโลกของความฝัน คือถ้ามองในมุมของตัวเลขเพียวๆเลยนะ บางคนถึงก็บอกว่าการซื้อสลากมันก็เหมือนการจ่ายภาษีคนไม่เก่งเลข แต่ถ้ามองในมุมของความรู้สึกและจิตใจล่ะ มันคือการซื้อตั๋วสู่ความฝันชัดๆเลย เรายอมจ่าย แปดสิบ บาท เพื่อแลกกับความหวัง ความตื่นเต้นที่จะได้ลุ้นเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาจุดที่มันพอดีพอดี จุดกึ่งกลางระหว่างการลุ้นโชค กับการรักษาเงินต้นเอาไว้ จริง ๆ มันก็ยังมีทางเลือกที่น่าสนใจอยู่นะครับ อย่างพวกสลากออมสิน หรือสลากธกสอะไรแบบนี้ คือเรายังได้ลุ้นรางวัลเหมือนกัน แต่ที่แน่ ๆ คือเงินต้นของเรายังอยู่ครบ ไม่หายไปไหนแน่นอน และหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยก็คือสำหรับงวดต่อไปจะเลือกอะไรกันดี ระหว่างการซื้อตั๋วสู่ความฝันใบนั้น หรือจะเลือกเก็บเงินก้อนนั้นไว้เพื่อสร้างฝันด้วยวิธีอื่น ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ากลับไปขบคิดกันไม่น้อยเลยครับ